ผมมีตัวเบ็ดคุณภาพสูงๆนะครับจากค่าย Saki ไม้นักตกปลาเลือกแล้วนะครับอ่ะตัวเด็ดตัวเบ็ดตัวนี้นะครับ หลายๆท่านก็อาจจะเอาไปใช้ งานในแบบที่ตัวเองออกแบบได้เองหรือว่าต้องการบางท่านอาจจะไปตี Texas นะครับเกี่ยวกับหนอนลักษณะที่เป็นทรงยาวหรือบางท่านก็เอาไป adapt นะครับตกกับปลายางประกอบกับตะกั่วตามในแบบที่ท่านต้องการได้เลยนะครับเพราะว่าตัวเบ็ดตัวเนี้ย ก้านค่อนข้างแข็งเลยตกปลาช่อนปลาชะโดปลากระพงได้สบายมากนะครับและที่สำคัญก็คือ ตัวเบ็ดที่ปลายตัวเบ็ดเนี่ยได้ใช้เลเซอร์เป็นตัวลับคมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทะลุทะลวงของปลายเกสรเบ็ดเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเฉียบ คมสูงมากเลยที่สำคัญก็คือใช้ได้กับทั้งงานน้ำจืดและก็งานน้ำเค็มมีท่านเลือกมา ห้า ขนาดนะครับก็คือ หนึ่ง โอ สอง โอ สาม โอ สี่ โอ และ ห้า โอ ตัวเบ็ดตัวนี้ผมบอกได้เลยว่า เหมาะมากๆนะครับกับงานตกปลาด้วยเหยื่อปลอมทุกประเภทนะครับหรือว่าบางท่านก็อาจจะเอาไป adapt ตกงานในแบบที่ตัวเองต้องการนะครับก็ฝากให้เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับท่านนักตกปลาด้วยนะครับกับตัวเบ็ดแบบนี้นะครับตัวเบ็ดดีๆอย่างนี้จากค่าย Saki ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ